สวัสดีครับ ที่นี่นะครับบริษัทแสงประไพนะครับผู้ผลิต และจำหน่ายไม้สักแปรรูปไม้สักประสานและไม้สักโครงจ๊อยนะครับ อยู่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 081-701-9172 นะครับวันนี้นะครับจะพา ผู้ที่สนใจนะครับมาชม ไม้สักประสาน นะครับในการที่เราจะทำเป็นประตูนะครับ เป็นประตูแบบนี้นะครับ สามารถทำได้ทุกรูปแบบนะครับ สามารถทำได้ทุกรูปแบบของประตูนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของไม้แดงแล้วก็ไม้สักสวนป่านะ คือแนวประตูยังไงก็ต้องมีเป็นด้านบนนี้นะครับมีแนวขวาง นะครับแนวขวางตัวนี้ ไม่ใช่เป็นไม้โครงในนะเป็นไม้จริงทั้งแผ่น ไม้ประสานจริงทั้งแผ่นไม่มีโครงในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประตูห้องน้ำนะครับก่อนที่จะจัดส่งนะครับเป็นไม้ประสานเหมือนกัน72เมตรนะครับ ตัวนี้72เมตร ตัวนี้ นะครับก็เป็น82เมตรนะครับคือต้องมีตัวขวางตัวนี้นะครับ ที่จะทำให้แข็งแรงนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าบางท่านอาจจะเป็นยาวแบบนี้ตลอดเลยก็ได้นะครับ ประตูกับ ไม้ท็อปจะเป็นคนละโครงสร้างกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปีกนกนะครับลายปีกนกนะครับ เป็นไม้สักประสานนะครับ คือการทำประตูนะครับจะเป็นโครงสร้างจะไม่เหมือน นะครับไม่เหมือนกับเป็นไม้ท็อปโต๊ะนะ ฮะแบบนี้จะเป็นไม้ท็อปโต๊ะนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ ยาวตลอดเลยนะครับ คือโครงสร้างคือยาวตลอด แต่นะครับคุณลูกค้าถ้าจะเป็นประตูแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ทางเราต้องมีโครงสร้างด้านในนะครับด้านในด้วยนะครับ จะมีการนำเหล็กมาสอดหรือจะเป็นการนำไม้มาสอด นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ประตูมันโก่งนะครับประตูมันจะห่อนะครับ คือแต่ถ้าทำเป็นไม้ท็อปโต๊ะแล้วเนี่ยคือเราเจาะด้านล่างใช่ไหมแล้วเราเจาะยึด คือไม้ก็ไม่มีปัญหานะครับเป็นท็อปโต๊ะที่ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าทำประตูอาจจะ โก่งๆนิดๆนะครับไม่เหมาะสมนะครับอันนี้คือเรานำความรู้เข้ามาบอกกัน นะครับ คือถ้าแบบเนี้ยคือเขาต้องสอดต้องมีเหล็กสอดนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้อธิบายให้กับผู้ที่สนใจ ได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับได้รับรู้กันไปนะครับบางท่านยังเข้าใจผิดนึกว่าจะเป็นแบบนี้เอาไม้ท็อปเนี่ยไปทำประตูได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้นะไม่ได้นะครับคือโครงสร้างมันคนละอย่างกันเลยนะครับ ไม้สักประสานของเราก็สามารถทำได้ ทุก รูปแบบของประตูนะครับ เนี่ย วันนั้นไม่ได้ถ่ายไว้ใช่ไหม ลูกค้าสั่งแนวนี้เลยแนว เป็นแบบ นี้ครับแนวออกมาอย่างนี้แล้วก็มีซ้อนร่องเป็นแนวโมเดิร์นนะครับ ก็ประมาณแบบนี้นะครับตัวนี้ นะครับออกลูกแนวโมเดิร์นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกมาชมตรงนี้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นแนว top โต๊ะนะครับเป็นแนว top โต๊ะนะ ไม่ใช่เป็นประตูนะประตูมันจะเป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อธิบายให้เข้าใจกันทุกๆท่านก่อน ถ้า พี่น้องท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ 081-701-9172 นะครับโทรสอบถามและ บอกรายละเอียดนะครับ ให้ชัดเจนนะครับเราทำได้นะครับพวกประตูแบบนี้นะครับทำได้เลยนะครับประตูนะฮะง่ายๆไม่ยากและ ราคาไม่สูงนะครับผมโอเคนะครับขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ